สวัสดีครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงพัดลมรบกวนหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับรีวิวรายได้จากระบบมณีแดงนะครับ สุดยอดมาก เห็นไหมครับว่าผมถอนเงินกี่ครั้งนะครับ 1 2 15 ครั้งนะครับ 15 ครั้งนี่คือถอนนะครับ เกิน 100เนี่ยถอนได้เลย ถอนได้ทุกวัน ถอนกี่โมงตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าถอนในช่วง 9 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ รอไม่เกิน 10 นาทีนะครับ เงินก็จะเข้าทันทีเลยสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมถอนนะครับ เงินเข้าอยู่ประมาณ 1 นาทีถึง 3 นาทีนะครับ ไวมากๆนะครับ ไปดูกันนะครับ ถ้าไปตรงบัญชีของฉัน แล้วก็ไปตรงตรวจสอบรายได้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาว่ารายได้สะสมนะครับ ในรหัสนี้ 37,796.5 นะครับ เนี่ยเดือนนี้นะครับกี่วัน 20 กว่าวันนะครับ 20,000 กว่า โอ้โห อลังการงานสร้างมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ระบบนี้เป็น Affiliate นะครับ 15 ชั้นลึกเลเวล 1 เห็นไหมครับ 14,000 กว่าบาทนะครับ เลเวล 2 ถึงเลเวล 15 นะครับ แล้วก็รายได้ส่วนต่างเนี่ย Passive Income ล้วนๆนะครับ ไม่ได้เป็นผลงานของผมนะครับ เป็นลูกทีมนะครับ ไปลุยไปขยาย เขามีรายได้แล้วผมได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดยอดมาก ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์สมัครฟรีให้นะครับ เข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับ มีสินค้าทดลองฟรีแจกด้วยนะครับ ลิงก์ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดคัดลอกนะครับ แล้วก็ส่งให้ เดี๋ยวผมส่งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในกลุ่ม LINE นะครับ